เคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมยิ่งทำงานหนักๆเหนื่อยๆแต่ก็ไม่รวยสักทีนะคะ คนส่วนใหญ่ที่ไม่รวยเพราะว่าไม่เข้าใจเรื่องนี้ค่ะ หลายครั้งนะคะที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจทำงาน แต่ทำไมรู้สึกว่ายิ่งทำยิ่งเหนื่อย และเงินที่ได้มานั้นคะก็หมดไปนะคะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่ายิ่งทำงานหนัก ยิ่งทำงานเหนื่อย ยิ่งไม่รวยสักทีนะคะ เป็นเพราะว่าคนที่เขารวยจริงๆนั้นเขารู้ค่ะว่าความรวยนะคะ หรือแม้กระทั่งเงินวิ่งเข้าหาคนที่เห็นคุณค่าในตัวเองค่ะ คนส่วนใหญ่ที่ไม่รวยสักทีเพราะมัวแต่ใช้แรงแลกเงิน และไม่เคยรู้ว่าตัวเองมีค่าค่ะ หรือไม่เคยเห็นคุณค่าในตัวเองเลยก็ว่าได้นะคะ เมื่อคุณเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่โคตรโชคดีได้รู้เรื่องนี้นะคะ คุณจงรู้เลยนะคะว่าวันนี้คุณเองมีคุณค่าอะไรนะคะ และสามารถส่งต่อคุณค่านั้นออกไปสู่โลกใบนี้ค่ะ อย่างเช่นวันนี้นะคะ ยุคออนไลน์ ยุคโซเชียลนะคะ เป็นอะไรที่คุณสามารถรู้นะคะ หาไอดอลนะคะ หาต้นแบบความสำเร็จของคุณนะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าคนที่เขารวยบนโลกโซเชียลนะคะ เขาไม่ได้ใช้แรงแลกเงินเลยค่ะ แต่เขาใช้ไอเดียค่ะ เพราะเขาเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ วันนี้หากคุณทำงานเหนื่อยทำงานหนัก แล้วไม่รวยสักทีนะคะ จงรู้ว่าจริงๆแล้วเงินวิ่งเข้าหาคนที่เห็นคุณค่าในตัวเองค่ะ ถ้าตราบใดที่คุณยังทำงานเหนื่อยทำงานหนัก นั่นเป็นเพราะว่าคุณไม่เคยเห็นคุณค่าในตัวเอง และไม่รู้เลยว่าตัวเองมีคุณค่ามากกว่าที่คุณคิดค่ะ จงกลับมาเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ และพัฒนาตัวเอง คุณสามารถร่ำรวยได้อย่างแน่นอน ร่ำรวยได้อย่างมั่นคงถาวรค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ